เงาะถอดรูป
ค่ะไซส์นี้อยู่3,500
หนึ่งว่า อ๋อ3,500กอใหญ่เลย
กอใหญ่ค่ะจ้ะ
อันนี้คือ
กำลังใช้อันนี้ม้ากัณฑกะค่ะอยู่ 3,500
โอ้ม้ากัณฑกะนี่เพิ่งเคยเห็น สวยมาก
กำลังขึ้นลูกเต็มเลยค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
3,500ค่ะ
3,500ม้ากัณฑกะ กวนอู เขาคล้ายปีกกินรีมากเลยเนาะเขาต่างกันยังไงพี่
ใช่ ต่างกันที่ตรงไอ้เนี่ยค่ะ ตรงไอ้เนี้ยมันจะ
อ๋อหูเขาจะลู่ลง
กว้างกว่าใช่ค่ะ
อ๋อ กวนอูหูจะลู่ลง
ค่ะ
ถ้าปีกกินรีหูเขาจะสูงอ๋อ
หูเขาจะขึ้น
อันนั้นคือแม่กุสุมาเท่าไหร่ก่อนนั้นคะ
มันก็จะมา กอนี้3,500ค่ะกอนี้2,500
อ๋อ 3,500
ลูกกำลังขึ้นหลอดใหม่เยอะเลย
2,500ค่ะ มีเพจไหมคะหรือขายแค่ที่นี่
ขายที่นี่ค่ะ
ฝากเบอร์ร้านไหมคะ
092
092
762
762
0247ค่ะ
0247
สวนเชอรี่พันไม้ค่ะ
สวนเชอรี่พันไม้ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากตลาดไก่คู่ต้นไม้สวยๆเยอะเลย อันนี้ไก่ตัวงามเนาะ
ค่ะไก่ตัวงาม
เท่าไหร่คะไก่ตัวงาม
ไซส์นี้3,500ค่ะ
โอ้เขาสวยมาก
หัว มีหัวหมดทุกต้นนะคะ
ต้นไม้ดูแข็งแรงมากมีหัว อันนี้ศรีบุรีรัมย์เนาะ
อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ
เออศรีบุรีรัมย์ก็สวยเท่าไหร่คะ
มีไซส์ลูกไซส์นี้อยู่4,500ค่ะไซส์ลูกอยู่1,200
อ๋อนี่ลูกเขา
ค่ะ
1,200ใครสนใจก็มานะคะศรีบุรีรัมย์ อันนี้พระนารายณ์เนาะ
ค่ะพระนารายณ์
เท่าไหร่คะพระนารายณ์
พระนารายณ์อยู่5,000ค่ะ
5,000แต่ฟอร์มสวยเนาะ
ค่ะไม้หัวทั้งนั้นนะคะ
สวยอ่ะ อังวะเหรอคะ
ค่ะอังวะ
เท่าไหร่อังวะคะ
อังวะ2,000ค่ะ
2,000
มีไซส์เล็กไซส์เล็กอยู่800
อันนี้พระนารายณ์ หงโยกโอ้ใบเขาเรียวรียาวคล้ายกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้กวนอิม กวนอิมเท่าไหร่คะ
กวนอิมมี500มี1,500ค่ะ
อันนี้
1,500ค่ะเป็นกอใหญ่
ว้าวสวยมากแล้ว มีเกสรแล้วด้วย
ค่ะ ตั้งแม่ได้เลย
ศรีปราชญ์ กอนี้เท่าไหร่คะน้องหนูนา
ตอนนี้อยู่18,000
18,000ขอบคุณค่ะ แล้วพวกฮกหลงนี่ล่ะคะ
ฮกหลงกอละ700ค่ะ
กอละ700
มีหัวทุกต้นเลยนะคะ